อ้าวแม่บาดแม่บาดเป็นหยังแม่ แม่คือได้นอนแม่
มันก็สิสระหัว
โอ้ตีก็ว่าแม่เจ้าสิออกลูกพุ่นทางผู้กระดังไฟ
จ้า บ่แล้ว สิมีลูกสี่เจ้าสิบคนก็มันสิได้ลูก
โอ้แม่ว่า
บอก
เข้าร้านเสริมสวยค่ะเดี๋ยวเอาตรงกระมังก่อน
เอาเอานี่รองไหม เอาตรงกระมังรองไหมมันจะหัว มันจะ
ไปหาคุณยาย
มันจะ
ดื้อบ่
โสวัสด
จื้นทางน้องอะไร
ดื้อบ่ดื้อบ่
มันสิจืด
เฮ้า
ไม่จื้นหลาน
อันนี้เป็นอ่าเตียงแบบว่าอ่าอันของร้านทั้งเฮ้านะคะนะคะเนาะ
จ้า
อ่าปราสาทหลอนชาลอนค่ะนี้ค่ะ คุณยายโสวัสดเข้าเอ่อเสริมสวยคนแรกของคลินิกของเราเลยนะคะ
จ้าอืมอืม
จ้า โอ้โห <coughs> นางแบบนี้ส่งจงจากเอธิโอเปียนะคะ
จ้า
จ้า อ๋อไม่ใช่ค่ะมาจากอ่าสุสานเอ่อ
อืมอืมอืม
อียิปต์ค่ะฟาโรห์
บ้านลุง แกมาจาก
จ้าเป็นลูกหลานตูตันคามูลค่ะ
จ้า
มัมมี่บอกคะ
มัมมี่ค่ะ
อืม
มัมมี่คือบักมี่
จ้ะ
บักมี่คือบักม้า
โอ้โหนะคะ โอ้ ตอนนี้กำลังรดน้ำนะคะโอ้โมเมน
รดน้ำดำหัว
ลำงองดำหัวนี่แหละค่ะรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุค่ะ
อืม
โอเคนะคะรอแป๊บนึงนะ
ค่ะ ตอนนี้เราจะทำการย้อมผมนะคะอ่าคุณลูกค้าเลือกสีเป็นสีอะไรคะ
สีอันน้ำตาล
โอ้สีน้ำตาลนะคะเหมือนสีเสื้อนะคะ
จ้าอืม
นี่ยาย้อมผมเราพร้อมเรียบร้อย
อย่าย้อมผม
ช่างทำผมอันดับหนึ่งของเมืองไทยคุณเต๋าก้าวิจิตรเป็นคนเอ่อรังสรรค์
ผู้ใดว่า
อย่าติงอย่าติง
ผลงาน
ผู้ใดว่าอยู่
อะไรแม่ แม่อย่าติงแม่
คอยนี่ละ
นี่นะ
ลูกค้าอย่าติง
คอยนี่แม่
นั่นแม่ว่า
เออ
สุกี้
เออ
แม่นโอ้ย
ลูกค้า คุณแม่ปวดคอไหมคะลูกค้าปวดคอเอาอะไรมาหองหน่อย
เก็บไปเบิดแล้วครับ
ไม่หองก็ได้หรอกค่ะไม่เป็นไร
เอาผ้ามาให้ลูกค้าหองหน่อยค่ะ
ลูกค้าลองเลยค่ะ
ลูกค้าอันนี้ผ้าเช็ดแมวนะคะลองคอได้เลยค่ะ
มันจะมาเพิ่น
บ่แม่นแม่พาดีๆดีละ
เราก็สิเดียด แล้วว่าหยอกก่อน้ซื่อๆล่ะแล้วว่าหยอกก่อนซื่อ
โอ ตอนนี้ อัปเดตผลงานนะคะ ตอนนี้ อ่าสาสามารถจองคิวได้เลยนะคะ
จองได้เลย
ตั้งหน้ามันจะอืมหอกมันเป็นจัง
จองคิวนะคะ
นี่ล่ะโอบจะดังหนา
อ่าย้อมคิ้วด้วยไหมคะคุณลุงโอโอคุณป้า
มันพออยู่บ่
คุณป้าย้อมคิ้วด้วยไหมคะ
ยอมไม่ยอม ไม่ยอมหรอก
บ่บ่เกี่ยวดอก
มันสิตาบอดเนาะแม่
โอ้
อืมจ้ะ
ย้อมขนตาด้วยค่ะ
บ่จะไปเฮ็ด บ่
โอ้ตอนนี้ผมคุณโอ้กินสีมากเลยนะคะ
อืมมา
หน้าผากเส้นเด่นก็ต้วยต้วยหน้าผากด้วยเลยนะคะ
มัน มันมันสิ ย้อมทั่วบ่ซั่นน่ะ
โอ้คุณแม่ นอน โอ้โหโอ้โหโอ้
บ่ทั่วดอก
บ่ทั่ว
โห
ไปเอาอีกเนาะ
นี่คอลูกค้านะคะมามาว่าคือมั่นม่วงแต่แม่เพราะว่า
โอ้ย
อืม
สิติดว่าเอา
บ่อึดแต่หมองเบิ่ง
มันบ่ทั่วเอาอีก
จ้า
ย้อมดำโลด ย้อม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่อย่าหลับตาแม่มันคือแม่อย่าหลับตาแม่มือตาเลยแม่
แม่มืดตาไปไหมเออ
เอ อมือตากัน
อืม
จ้า
จ้า
เป็นแก่
เดี๋ยวดูกันนะ
วันนี้เอาอะไรคะ
หีดออกก่อน
อุ้ยมันบ่ได้แหม่สิบ่ได้เอาขี้เถ้าก่อยน้ำเฮ็ดดังซะก่อนบ่จังสิได้
เออเออบ่เป็นหยังค่ะลวก
บ่ล่ะ
แม่มันบ่กิน
อืมมันบ่เข้าดอก
มันหน่อยพูดคือใด
อืมแม่น
โอ้ยอัน
ใส่เลย
อย่าย้อมผมมาเข้าได้นะคะ แม่อย่างงวกนะคะ
แม่น
นอนอยู่เฉยๆนะคะ
ผลิตภัณฑ์ยาย้อมผมเข้าได้นะคะ
มันจะย้อยเข้าตาค่ะ
อืมแม่น
สีอะไรมาเลยค่ะ แม่มักสีไหนที่สุด
มันทั่วบ่ล่ะ
คุณลูกค้าชอบสีไหนที่สุดคะ
ช่วยอยู่
สีอันน้ำตาล
เออจำนะ
มันทั่วบ่
เป็นแต่กินบ่ล่ะพี่เตา
บ่ทั่วเดะ
เฮาน่าสิไปซื้อมาอีกเนาะ
อืมเชื่อข้อยดิ
จริงๆมันต้องเป็นแบบอัน
แม่ไป
อันนี้ซื้อมาเองเนี่ยนี่พี่น้อง
แบบเดียว
ลูกค้าซื้อซื้อเอาซื้อ ลูกค้าซื้อมาเองเลยนะคะ
อืม
เพราะว่า request มาสีนี้ที่ทางร้านไม่มีนะคะ
แม่นอือ
ลูกค้าไปตามหามาจากนู่นค่ะสามชายแดนภาคใต้นู่นนะคะกว่าจะได้สีย้อมผมสีนี้มานะคะ
ว่าไปไกล
แม่นจ้ะ
เตียงสาขนาดเท่าไหร่คะ
บ่ทั่วเดะเนาะ
อันนี้เป็นเตียงขนาดพิเศษนะคะอ่าศอกคูณวาค่ะ
อืม
กว้างศอกยาวานะคะ ขนาดเตียงของเรา
มันทั่วอยู่บ่ยาย
ลงพอดีเลยนะคะ
ตัวอยู่
ใช่ค่ะ
แต่มันสิกินบ่เท่านั้นล่ะ
ค่ะ พอเราสระผมเสร็จก็สี่คนหามสามคนแห่ไปได้เลยนะคะเยโย่ไปใช้เนี่ย
พอใจอยู่ดอก อยู่เรือนพู้นล่ะ อยู่บ้านเรานี่ เขาบ่ไปไสดอก
เอาไปป่ายมันมาหูใจพี่เต๋า
ยาย
มันยังบ่
มันบ่
อือ เชื่อ
บ่ผมอันงอกนี่มันสิบ่ค่อยกินเดะซุมจั่งซี้
เออเชื่อข้อยโลด
เนาะ
อืม
มันจะไม่กินแต่ไปปลายหรอกแม่
มันสิถูกแต่ปลาย
แม่นอยู่ อืม
เราต้องอบไว้เอ่ออาทิตย์หน้าจะมาล้างเด้อแม่
<chuckles> ว่าบ่ตั่ว
มันจังสิกิน
อา
โอ้โหย้อมผม
ข้อยก็ย้าน
มาใหม่แล้วค่ะอุ้ยเอามันบ่กินอีหลีหัวเรา
บ่กินก็ยังว่ายายงอกคือเก่า
โอ้ยแม่มันบ่แม่นหัวคนดอกนี่แม่
แม่นอยู่บ่คะ
เออ
จะมาจากหอ
สามเอาใส่เลย
แต่ว่าซื้อมาหยังกะด้อกะเดี้ยเนาะ
มาใส่เบิดหั่นล่ะ
เนี่ยมันต้องใส่สีกัน
โอบไปเลย
โอ๊ย ข้อยสิบ่
มันบ่กิน
ตาข้อยสิ
มา
บ่ต้องเอาสีกัดดอกเจ้าเอาเขียวกัดเอาโลดยายบาท
เห็นหุ่ง อือ เว้าไป
อุ้ยตอนนี้กำลังย้อมผมนะคะ
สีเดียวกันบ่บิ๊ก
เจ้าไปอยู่ไสคือโดนแท้
บ่รู้ใกล้เคียงแล้วน้ำตาลเข้ม
แล้วไปฮอดกรุงเทพข้อยว่าจั่งซี้
ถ้าว่าไปซื้ออยู่กรุงเทพบ่ขึ้นมา
ข้อยว่า
ไปไปหาบเด็กน้อย
มาเด้อ
เออ อย่าเครียดข้อยเด้อ
เอาหัวเจ้าคือเป็นจั่งซั้นแหมมันเป็นแด่นเนาะ
บ่เครียดดอก
เออ นี่บ่
น้ำร้อนลวกแต่
น้ำร้อนลวก
แต่เข้ากรรมพู้นแม่นบ่
อั่น
แต่เจ้าเข้ากรรมแต่เจ้าออกลูกผู้แรกพู้นแหม
ก็ล้ม
ติ
บัดนี้ไปย่างกับสยามเดะ
อืม
ย่างเรียงกัน
โอ
เออ
้
อืม นี่เด้ ด่าง
ว่าแม่น อั่น ออกลูกซั้นดอก ว่าแม่นเข้ากรรม
บ่ล่ะ
น้ำร้อนฮวดหัว
นี่ก็ด่างคือกันนี่
ไสแม่
นี่
อุป๊าดขาจั่งใด
นี่เด้
โอ๊ย อย่าฮือนะคะคนไข้
อุ๊ยขาคือขาวแท้แม่
คนไข้อย่าฮือสิ้นนะคะ
แม่น
อ้าว ข้อยก็เป็นสาวอย่าเว้า
ป๊าด เตียงสระแหมแม่ อุ้ย ออนซอนเตียงสระ
เนาะคะ เอาไหม
ตอนนี้ช่างของเรากำลัง อุ๊ย บักลำไยดกดก ออนซอน
อยู่ไสล่ะแม่
กูหลุดโฟกัส
ฮะ
อยู่ไสแม่
เออ
นอนเลย
อุ๊ย เอาเห็ดมาขายนะคะ
นอนเลยค่ะ นอนเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ
เอานอนอีกแล้วร้านค้า คุณผู้ชมตอนนี้เอ่อโกดังเห็ดของเรานะคะ มีเห็ดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นไหมสองถังเลยนะคะ พร้อมจัดส่งเดี๋ยวรออ่าเดี๋ยวมืออื่นระโงกลงมาอีกเห็ดปวกลงมาอีกอุ๊ยจะมาให้ถูกๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเห็ดนะคะสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองอ่อนอ่อนเขาบอกอยากพากจัดส่งเออหนึ่งถึงสองวันก็ถึงนะคะ ส่ง อี เอ็ม เอส เออเป็น อี เอ็ม เอส ไปเลยนะคะ อันนี้ตู้แช่ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะจัดของลง นี่แม่มาอย่าเห็ดแมวลงตู้แช่ใหม่นะคะ จะหนักจะเต็ม เดี๋ยวตอนนี้ไปดูเอ่อคุณยายโสวัสดิ์ก่อนเห็ด
เที่ยวเพื่อนตาย
เออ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 เติมอีกนะคะ
มาเสพ
บีบอัน
โอ
บีบอัน้นี้ให้แน่เสียบบ่
ย อันหัวมันนี่อย่างผู้ใดนี่แม่
เสพเสพ
หัวมัน
มันถือห้อยแผลเจ้า
กี้บีมัน
ฮะ
น้ำยานั้นใส่พี่
หือ
บ่
สาวใส่
เสพจ้ะ
แม่เสียบหัวบ่
เสพตัวนี้
เจ็บเด้นี่มองนี่บ่
เอ้า ที่แม่
มองนี่บ่
ออกค้อน
ถึกใช่เอ้า
เอาเร็วๆเร็วๆ
มันเป็นสีอากาศเอาเอียงมันต้องเป็นสองอันโจมใส่
เจ้าเว้า
เออมันต้อง
กัน
เดี๋ยวใดนี่
ผสมกันเลยค่ะ
หือ
ตัวใดนี่
นี่
อันนั้น
ตัวเก่านี่ล่ะ
ตัวเก่าเลยล่ะ
อันว่าจั่งใด
ว่าจังไดล่ะ
แบน
เลโซน่า
เอาคือว่า
แม่นบ่โอ้
<laughs> คือเรียกสดนะ
อือ ออกค้อนหนังหัวมัน
เออเอาเออ
เอาแม่เป็นจังไดล้างออกบ่
ก็สร้างล้างออกเนาะ
เดี๋ยว
เอา
มาขั้นได้กินอยู่
เฮ็ดโลดไปว่า
อดเอาก่อนนะคะ
ที่แม่
อืม
ลูกค้าค่ะ
มันสิอัน
ยายหยับขึ้นมาอีกจักหน่อย
มันใหญ่มันใหญ่เดะเนาะ
เออให้มันหลาย
อือ
เอามันจานเนี่ยมันบ่กินเนาะ
ก็ช่างเถาะเอออย่าไปเว้าดอก
สีน้ำตาลเข้ม ที่แม่
คิดถึงน้องเต่าจางฝากบอกด้วยนะคะว่าสัตว์
เฮ็ดโลด
ผู้ใดล่ะ
คุณหูกวาอะไรหูกลางตัวเล็ก
อืม
อ๋อพี่ตัวต่อ
พอได้เอาครีมทาไว้บ่มันสิบ่กินหัวแล้วบ่
ก็ช่างแล้ว
บ่ดอกหน้ายายวัดมันบ่กินสีอิหยังแปลกปลอมแบบนี้ดอกมีแต่น้ำร้อนล่ะมันจั่งด่าง
แม่น
ลูกค้าเสียหัวค่ะ
<chuckles> แม่นความเจ้าอยู่เนาะ
ลูกค้าแสบหัวลูกค้าแสบแรงบ่ลูกค้าลูกค้าไหวบ่ค่ะ
ฉีดยาซาบ่คะ
ออกค้อนวืดๆ
ว้ายแม่เป็นจั่งใดแม่ล้างบ่
ต่างบ่
เอาก็จั่งล้างตั่วล่ะอย่าฟ้าวล้างมันบ่กิน
อดเอาก่อนนะคะ
อย่าฟ้าวล้างโอ้น่ะ
โอ้ติ
แม่นบ่เนาะคะเอาอิหยัง
น้ำยากำลังทำปฏิกิริยา
เออๆ
ตกลงแม่
อยู่นะคะ
อันนี้สิติดอยู่เดะนี่ฉันว่านี่
วี
อือนั่นน่ะกิน
กินตั่ว อันบางอย่างมันบ่กินเลยเดะแม่
เอามันอืออือ
หมดอายุหรือเปล่า
มันโดนมันเบิดอายุ
มันบ่แสบมันเลยบ่กินอันนี้มันแสบมันจั่งกินแม่
ตัวนี้อื้อนี่เข้าหนังหัวดีดี
เออ อันเมื่อกี้มันไม่เป็น
เข้าหนังหัว
<laughs> แม่เขาย้อมแต่ผมเดะแม่
เอาเอาก็ก็ลูกก็รู้จักอยู่เนาะ
อันเมื่อกี้มันบ่เป็นฟองด้วยเลยอันนี้
บ่
อืมแม่นอือ
เป็นฟอง
แม่จะเฒ่าซะแลแก่ชราแล้วเด้อ
ใช่ค่ะ
เฒ่าก็ช่างแม่เฒ่าเฒ่าบ่ยอมแก่เด้อคะก็เอาได้คือเก่าล่ะผัวเนาะแม่นบ่ไผ
วันนี้เรียนน้ำกันซุมือพี่น้อง ค่ะ
ค่ะ
สิเอา
เอ้า
บ่เอาไผ
เซตอันกรอบผม
เอา
ติคะ
ให้เราในเด้อหน้าเราสิเป็นกรอบนะคะ
จ้ะ
เนาะคันซั้นก็ทาหน้าเลาให้เลาเป็นสาวผิวสีไปโลดข้อยว่า
บ่ ทาเบิดโลดเนาะ
บ่เว้า เว้าทั่วแล้ว
อือ ย้อมตัวพร้อมแหมแม่
ย้อมผิวไปนำ
เออ
เอาที่อันอือ
เจ้าเอาหยังทาครีมบ่
อัน อันตัวนี้ ทาดำดำพู้นเดะ อั่น บ่ตัวอันนี้นะ ตัวอัน
ตัวจอนมันบ่
บ่ตัวอัน
พี่เต๋ามันจะไม่ออก
ย้อย
อะ
มันจะไม่ออกนะคะ ตรงขอบ
อ๋อ เราใช้สี ค่าสีมันก็จะออก เราใช้สีเช็ดก่อน
อืม ย้อม
เออเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
บ่
หน้าเขาเป็นขอบอยู่
อืม
<laughs> ดี
ได้เอานั่นมาเช็ด
อันนี้สร้างอย่าให้มันเสียชื่อเด้อสร้างเด้อ
หือก็มาถ่าย
โอ๊ยเลาเฮ็ดดีอยู่แล้ว
ก็มาถ่ายทางมันบ่ติดแล้วเนาะ
เสี่ยวคนนี้เป็นหยัง
ย้อมคิ้วให้แม่นำแน่ว่า
นี่ มันอยากจะงอกตัวนี้
บ่คิ้วนี่โกนออก คิ้วสิเอาอิหยังไปทับบ่ได้เพราะว่าหลวงพ่อเฮ็ดไว้ดีแล้ว
บ่มื้ออื่นก็สิให้เลาแถให้อยู่นี่
ซัวเอาอิหยังมาเช็ด
แถคิ้วเออเดี๋ยวสิ
เลาเฮ็
นี่สู
กันออกให้
ดให้ดีดี เลาเฮ็ด
แม่น
คุเที่ยเลาก็เฮ็ดให้อยู่
ก็กันคิ้วออกให้เลาเนาะแม่มัน
ว่า เออว่า
มันทับคิ้วหลวงพ่อเราบ่มีเสน่ห์เนาะแม่เนาะต้อง
จ้าแม่น
หือติดอยู่เดะนี่พี่
เอาออก
อือ แม่น
ที่สิกินอยู่ดอกอันนี้แม่
กินกิน แต่ว่าอั่นหม้องนี้แหม เราสิเฮ็ดจั่งใดมันกินฮอดหน้าพู้นเดะ
เอาครีมเอาครีมมาทา
ตกใจว่าแม่นหยังว่าซั้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกคน คุณแม่ทำสวยค่ะ
จ้ะ
บ่เอาไผดอกยาย ก็เว้าไปซื่อดอกปากเรา
เอ้า
มาเอาอิหยังของบ่เป็นชาติ อย่าคุยบ่แข็งมา
โอ้
คุยก็บ่แข็ง
โอ้ยพี่น้องเบิ่งแหน่ ทำสวยแล้วค่ะ
เพิ่นเป็นหยัง
อ่า มาในลุคเอ่อย้อมผมสีน้ำตาลนะคะ
จ้า
มึงหัวแล้วมันแดน มันต้องปิดหัวแดนแล้วแม่มันจั่งสิงาม
บ่เอาไผดอก
หัวแล้วมันแงบ
โทษนะคะ
ขอดูขอดูหน่อยนะคะ
แม่
อุ๊ยแม่
นะคะ
ผมตรงแล้วป๊าด
คือผม อือ ดำ บ่
เอ้านี่มันเป็นหน้าม้าอยู่แต่เก่ามา
มันดำอยู่ เออ เป็นดราม่า
เฮ็ดหน้าม้าโลดแม่เราจั่งเหมือนลิซ่า
แม่นบ่คะ
แล้วเราก็เฮ็ดจั่งซี้นี่นี่นี่เฮ็ดจั่งซี้
เออ
เออ แม่นอยู่บ่
เต้นเออ เขาเต้นเฮ็ดอึ๊อึ๊อึ๊นี่ลงเออ
ติแม่นอยู่บ่
เดี๋ยว
อืม
เฮ็ดเฮ็ดผมแล้วเต้นเด้อแม่เด้อ
เออ ค่ะ
อุ๊ยลิซ่าอีหลี นี่พี่น้องดูค่ะ
อืม
ตอนนั้นผมขาววัยแปดสิบสี่ค่ะ
อืม
ตอนนี้เหลืออายุสี่สิบแปดค่ะ
อืม
น้องโสวัสค่ะ
อืม แม่นจ้ะ
แม่นบ่
แม่น
แม่คันคนเอิ้นน้องเครียดบ่
บ่ล่ะ เพิ่นสิบ่เครียดอิหยังผู้ใดล่ะเนาะ
บ่ มักบ่แม่ เป็นน้องเนาะแม่เนาะ
แม่น อืม
น้องงัวค่ะ
อืม แม่น
เกี่ยวกับว่า
แม่แม่งามผู้ใดในกล้องเจ้าให้งาม
อืม
กล้องเจ้ามันหลอกลวงประชาชนเด้ออ้าย
อ้าว
เอาเอามันคือบ่ใส่
ต้องเซฟช่างเด้กล้อง
บ่โอ้กล้องเซฟช่าง แล้วกล้องข้อยนี่บัดนี้หน้าเหลี่ยมเมาๆแม่นแม่เขาบ่งามสู้ยายวัดเด้อ
อืม แกล้งช่างแล้ว บ่งามแล้วเนาะ
บ่ล่ะ อย่ามาเว้าไปทั่วหลายก็ได้
บ่น้องว่า
อีหลีแม่
บ่
ขนาดว่ากล้องสดเดะนี่แม่ แม่น่ะงามงามเหมือนกระสือเลยแม่
บ่
รังสีอำมหิตเลากลบฉัน
งามหยัง เฒ่าหีหูกแล้วว่าสิงาม
เฒ่าหยังเกาะ
เฒ่าหีหูก
หีหูกจั่งใด
หีหูกจ่อยเข้าเบิด
หีมันหีบ
โอ้
ว่าสิ อั่น หีอั่น
เอาผมตรงแล้วคือบ่เฒ่าเนาะ
แม่นอยู่บ่คะ
คือสาวแท้แม่
สาวสองพันปี
แม่นบ่อือ
เราไปยืดผมบ่แม่
สาว
อือ อือ
ยืดแล้วมันก็คืนผมเลา
เฮ็ดผมงาม โอ้ ติดใจก็เว้าอยู่บ่เซาเนาะ
แม่นแต่สมัยเราแต่งแม่นบ่แม่
ถามเลาเป็นหยังว่าข้อยเว้า
เดี๋ยวสิแต่งอยู่สิแต่งเป็นลิซ่าเนาะ
แม่นบ่อือ
อืม
เป็นลิซ่าจบ
อืม อืม
กลุ่มเก็บเนี่ยเก็บก่อนเลย
เก็บกลับมา
อืม
ว่าเป็นหกสิบสี่สั่นเยอะ
โอ้ โห
อืม
ตาเกือบทุกปีมันบ่สมวัยสมอายุได้ได้เยอะแบบเฮาสาวเกินไป
อืม ข้อยสิบอกไปหาใช้เด้อผู้ใดก็ได้
จ้
อืมเราเป็
เที่
า
นสร้างเฮ็ดผมล่ะ
ยข้อยลูกข้อยพาเขาไปเขาบ่จักเรือน
จ้า
ก็ข้อยว่า
สิบ่พาแต่ผู้ชายติบ่
เราถามผู้ใดก็อยากอยู่นำเจ้า
แม่เมาไปมื้อนี้แม่
บ่ล่ะกินอยู่นี่
บ่แม่คะ
ก็บ่สิไปไสจักเที่ยก็มาแต่นำกัน
เอาตรงนั้นได้
สองโมง
บ้า
สองโมงแลงพู้น
สองโมงแรก
สองโมงแลง
สองโมงแลง
สองโมงแลงหมายความว่าจั่งใด
ตอนแรกเป็นจากโมง
สองโมงพู้นนะ
บ่ายสองสิบ่
เออบ่ายสองก็สองโมงแลงก็คือเก่าจ้ะ
บ่ายยี่สิบอีกค่ะ
มันก็มาข้อยก็บ่ได้ไปไสจักเที่ยเท่าเดี๋ยวนี้
เออ เออ ทำไมเราเป็นสาวโรงงามคักอยู่นี่เด้อ
เนาะคะ โอ้ก็งามแหล้ว
เว้ยดิ
ผู้บ่าวก็เว้นบ่หนีจากข้อย
อืมแม่ลองอธิบายความงามเจ้าของดูดังนี่มันคือหยังดังเรางามคือหยัง
ก็
อธิบายความงามแหน่
เจ้าก็บีบดังขึ้นให้มันโด่ง
โอ้ดังนี่เหมือนดังเหยี่ยวบ่แม่
เออ
เออตาคุณแม่เด้ตาคุณแม่เป็นแบบใดอธิบายความงามมันเป็นจั่งใด
โอ๊ยตาดี
ตาดี
รับจ้างว่าซั้น
โอ
บ่ได้เซาได้อยู่
้ ค่ะ
บ่อยู่จักเที่ย
บัดทีนี้บัดนี้อธิบายความงามหม้องคิ้วแหมคิ้วเราเป็นจั่งใดคิ้วเรา
อยู่คือคันสนูอยู่บ่
เออเป็นจั่งใด
โอ๊ยแต่กี้อั่นอั่นหลวงพ่อมาเฮ็ดให้หลวงพ่อบำเรอ
โอ้ เออนั่นล่ะ เออคิ้วมันคือฮวงคุเนาะแม่
มาเฮ็ด มาเฮ็ดแล้วบัดนี้เสีย
อ้าว
โอ้
เดี๋ยวแล้วเรา
มันสีข้อยยาย
อีหลีบ่
ก็บ่แม่นข้อยมาสิเว้าข้อยบ่เว้าซื่อเด้อ
อือ เออลองฟังแม่
แต่ผู้งามเนาะ
ก็ช่างมันเถอะแม่
วัดทุ่งน่ะแหม
เออ
ว่า
อือ
เราละบาปเนาะบัดนี้
ผู้หนึ่งก็ไปเรือนแม่ไปเรือนแม่ยายมอนผู้หนึ่ง
อื
ไป
ม
อือไปแล้วก็
จ้ะ
ไปกินแม่ยายมอน
อ
ว้ายื
อือ
ม
ผู้ใหญ่อิหยังหลวงพ่อน่ะ
อ้าว
บ่เว้าซื่อเด้อมาหา
โอ้
บ่เอาดอก
อือบ่แม่นเออนำ
ๆๆๆพี่น้องเบิ่งแหน่
จ้า
ค่ะ
โทษนะแม่เด้อผู้เจ้าดีหลาย
คุณยาย โอ้ๆๆ
ข้อยสิหาลูกน้องไปผู้ใดแช่ก็ดู
โอเคครับ
แม่หันหน้ามาพี่แหน่แม่โอ
ซุ่ม้ไปเขาไปก็บอกแล้ว
ๆ
แม่มึงคนแน่
ซุ่มไปแล้ว
เบิ่งพี่เบิ่ง
ๆอิหยังคือมางามคักแท้เนาะยายโสวัส
เราบ่เหลียวบ่เห็นไฟแยงตาเรา
แม่ยิ้มแหน่แม่ยิ้มแหน่
เยี่ยม
เอ้ยลิซ่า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 ซ่าลิซ่าเอาแม่ตาแม่คือเป็นจั่งซั้นแม่อยากนอนหรือแม่อยากเมา
จ้าขอบคุณ บ่ข้อยเมาเหล้า
เอ้ยคืองามคักแท้
มานี่เหล้านั่น
เอาอีก
โอ้โฮแล้วแล้วแม่แท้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 แทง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 แท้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 แทงแท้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 ดีแท้แท้ดีแท้แท้ดีแท้แท้แท้ดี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 แท้แท้แท้แทงแท้ดีแท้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 
เอาเป้งคือแปลก
แท้แท้แท้เอาเพลงคือเป็นจั่งซั้นแม่
จักแล้วข้อยก็เฮ็ดแล้ว
พี่น้อง
สวมดีใจมาโซ่หน้าบ้าน
ตอนนี้เป็นธุรกิจชุมชนไปแล้วค่ะ
ว่าแต่สะออนสวง
ผู้เฒ่าล่างเฮ็ดโซกัน
ก็พอดีเออเป็นสร้างนั่นเนาะ
ยายโสวัด
เฮ็ดสวมได้ไปเฮ็ดโซ่ว่าเจ้าของมีสวมเฮ็ดโซ่ไว้หน้าเฮียนเนาะ
บอกแม่ อุดหนุนได้นะคะพี่น้อง เห็ดเผาะราคาถูกๆแจ้บาทก็ไม่ว่า
อืม
เออ
อิหยัง
เท่าไหร่ล่ะลูก
เออ
ยายบอกว่ากินเหล้ามา
ฮะ
กินเหล้ามา
กินเหล้าเอาพนักงานก็ถามกินแต่เหล้าบาทเนี่ย
เอากินที่คือน่ะ
กินรูดบ่แม่
เอาใส่ค่ะแม่
กินกับเขาบ่เมาเด้
ว้ายเห็ดต้มใหม่ๆนะคะนอกความอ่อนมันใหม่เลยพี่น้องจัดส่งเลยนะคะ
เนาะ
ชอบเป็นหยังไปล่างเลยแม่แม่
ทั่วนี่
เออตอนนี้กำลังแพ็คนะคะคุณนะ
ทั่วค่ะ
ลวกย่างดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาจะกินเห็ดพอไปน้ำติ เอา
<laughs> เบิดละโลหนึ่งไม่ว่านั่งกิน
ที่ ก็ที่เบิ่งจุ่มนั่นก็ที่เบิ่งอันจุ่มอัน
<laughs>
ซีเบอร์บัดนี้มันอ่อนว่าบัดนี้
อ่อนอยู่
เออ
น่า
อ่อนอยู่นั่นแหละ
อืมเออ
ทางนี่อ่อนมัน
เออ
เออทางนี่
ถังนี่
ทางนี่มันแก้ว
เดี๋ยวจะไปข้ามของเขา
เออ
โอ้ย
หลายได้ได้มันสิบู
โอ้รู้อยู่ก็สบาย
เออ <chuckles>
รู้อยู่ก็สบาย
ข้ามไปดูอันนี้อ่อนแก่อยู่
แม่อย่าซูนเห็ดมันสิโตก
จ้า
พาดสูงสูง
จ้า
ไรแมงวันพี่น้องอุ้ย
อะไรนึงมันก็จะขายของดี
อืม
ไรแมงวันของแม่เป็นแม่ค้าเก้าบ่แม่
แล้วกูก็ขายอยู่ ไปขายบันไดเพี้ย
แม่ค้าขายในบักขาม
ตะกี้แล้วขายขายหยัง
ขายหยัง
ขายหยังลูก
ผัดหมี่ให้บัก
ลูกถาม
ขาย
ขาม
ผัดมีก็กับบักฮุ
ไปเบิ้งเถาสู้กัน
เออกับตำ
งกับอัน
พี่น้องล่างเห็ด
เรื่องเรา
ดีดีค่ะ
เออขายหมดทุกอย่าง
บัดนี้บ้าเขาก็จืดไปผุน
หาแนวไม่เห็ด
เขาวิ่งเขาวิ่งเขาขากัน
ให้มีรายได้น้ำกันในชุมชนเนาะค่ะเนาะ
เพราะสมัยที่กินยังไม่ขากันอยู่
ก็ขากันอยู่บ้านชาเที่ยวบุญสองมือสองคืน
จ้า ให้ได้มีรายได้ในกันน้ำชุมชนเนาะก็หาแนวหานี่มาขาย
งานในชุมชน
อืมปล่อยไปขาย
เจ้าได้สิไปหาเห็ดละโงกมาให้เป็นล่างพี่น้อง
หลานข่อยให้น้อยๆเขาอีบุตรไปน้ำข่อย
เดี๋ยวจะเอาเห็ดละโงกมาซีนนะคะตอนนี้ก็มีเห็ดละโงกค่ะเดี๋ยวสิไปหาละ
ก็ก็ ถ้าตลาดนกก็ก็เล่นหนี
ต้นทุนราคาถูกๆมาให้พี่ให้น้องได้กินน้ำกัน
เอาก็เห็นบ่กันนั่นเขาฆ่ากันนั่นว่าอันพ่อใหญ่พันธุ์นั่น
อือ
เรียกเธอเลยนะจังเปลี่ยนน้ำเปลี่ยน
ที่เอาบุญแจกเขานี่
เออ
เศร้าเนาะเนาะ
หาไผวะ
อยู่บ้านใด
เอาบ้านเฮานี่แม่บิ
เขาคากัน
อัน
เออ
ตอนนี้แม่ยายวัดเป็นแม่ค้าบ่
สมัยตะกี้เราเป็นบ่วะ
ที่พญาพันตายเขาจะว่า
เป็นเราขายกับ
บ่เขาฆ่าพ่อใหญ่พันธุ์อัน
บ่
เออเออ
แม่ยายเออเออ
อันอันนั่นไหมอัน
บอกประวัติ
เอออยู่อันเอาอันหนัง
คิดว่าพญารวยเป็นคนยิ่ง
อันเออหนังตะลุงอ่ะ
ตะลุงกันแหม่ เออ
หนังตะลุงอยู่สี่แยกนี่
อืม
บ่
เนาะ
นี่
นี่นี่นี่อยู่เฮียนพ่อตานี่
นั่นล่ะเออหมอลำกับหุ่นคนกับ
ตาน่ะแจกเขาหาพ่อใหญ่
เออ
ฟังไปฮอดหุ่น
เอาหนังแต่ลูกกับขากัน
เออ
ฆ่าเด้บิ๊กตายพุ่นแล้วเนาะ
เออ
ตายค่าที่
อืม
ก็เลิกกันหมอลำเลยเนาะ
จ้า เจ้าก็เลยบ่ได้อันขายของเลยบ่
เออ
บ่
ก๋วยเตี๋ยวหม้อนั่นก็เลยบูดบ่เยอะมาก
<laughs>
อันไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวขายมีกะทิ
ขายหยัง
โอ้มีกะทิ
ขาย
เออมีกะทิ
ขายผัดหมี่ขายตำบักหุ่งขาย
ขายผัดมี
เออ
เหล้า
อืมขายเหล้า
สมัยเราเป็นแม่ค้า
โอ้ขายเหล้า
อืม
เออ
เจ้าได้ทุนคืนบ่ขายเหล้าเจ้าบ่กินเหล้าเบิ
แม่ค้าเด้
บ่บ่แต่กี้เราบ่กิน
ดก่อนลูกค้าพุ่นบ่
เออ
เหล้าเนาะ
อันลังคนก็เอา
คนมานั่งหุ่มข่อยจนเบิด
แบ่งกาโม่ไปร้อย
บ่
อืม
ซื้อ
จนเบิด
ตัวที่ได้ขายเหมือนเขาซิมในบักขามเหมือนเป็นกอง
เออ นี่
เออแม่นอยู่
กองละสลึงนั่นน่ะ
คันนั้น คันแม่ยิ่งขายให้จักบาทแม่ตะกี้
อืม ก็ขายทอกันอ่ะ
ไม่ยิ่งว่าขายไปไกลๆตู
โอ้บอกคันผู้ชายขายจักบาท
ขายกับผู้ชาย
อีดมมันยังว่าบ่อายเนาะ
เว้าว่าจักได
เว้าจังซั่นจังซี่มันเว้าจะเอิ่มม่วนคือหยังนี่
บ่แม่
อืม
แม่วัดแม่เว้านี่แม่อายบ่
ไปอายเขาก็เป็นสาวสำน้อยแต่จริงมันก็บ่ทันเฒ่าดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาวสาวน้อยอายุเท่าไหร่คะ
อัน สามสิบแปด
เอาสามสิบแปดกันน้อยอยู่บ่
เอากับมันก็
แม่ข่อยก็สามสิบแปดแต่คือบ่ได้เป็นสาวซ้ำน้อย
ก็เต็มหน้าเต็มบุหรูตะกี้มันก็งามเนาะเดี๋ยวมันก็เฒ่าแล้วมันก็โบกก็เบิดก็เฒ่าแล้วเนาะยาย
เออนั่นเนาะเออเรียนความล่ะเออ
เอาบ่มันก็เว้าได้ล่ะ
แม่นยาย
อืม
เว้าซื่อ
เออสามสิบแปด
มาอุดหนุนได้นะคะ
ตะกี้ไปทางไหนก็เข้าข้อง
สมัยนั้นใช่บัตรประชาชนอยู่สิบเจ็ดนะยายเนาะ
จ้า
คุณนะพี่น้อง
แม่น
อ่อนๆ เป็นตาซื้อแห้งเด้อค่ะเด้
เก้าปีก็ยังเป็นสาวอยู่
อ สามร้อยแปดสิบบาทสนใจทักมาเลยนะคะ
เรากินแล้วแม่นั่นคอยตั้งมาหั่น
ลุงไม่ได้เป็นคนสาว
ผมไม่ได้เป็นฮอดสาว
ยังแดดอยู่ยาย